สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับฝ้ายอีกแล้วนะคะ วันนี้ฝ้ายจะพาไปชมการเลเซอร์ขนรักแร้ค่ะ เรื่องมันมีอยู่ว่าคุยกับเพื่อนสาวนะว่าอยากเลเซอร์ขนรักแร้ แล้วทีเนี้ยจู่ๆ Facebook มันก็เด้งขึ้นมากังนัมคลินิกเลเซอร์ขนรักแร้ฟรี ของฟรีเราก็ตาวาวเลยทีนี้ รีบทักเพจไปเลยจ้าเพจเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าฟรีจริงๆสำหรับคนที่ไม่เคยลงทะเบียนกับกังนัมเลยนะ แล้วทีนี้เราก็นัดวันเวลาและสถานที่คือคลินิกเขาก็มีให้เลือกหลายที่เลยนะคะแล้วแต่เราว่าจะสะดวกที่ไหน เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่าฟรีจริงไหมไป ตอนนี้ฝ้ายก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะที่กังนัมคลินิกค่ะสาขานี้อยู่ที่เมเจอร์ปิ่นเกล้านะคะ หน้าร้านสวยงามมาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ
ที่กังนัมนะคะจะใช้เป็นเครื่อง Long Pulse Nd:YAG นะคะ เครื่องนำเข้าจากอิตาลีเลยนะ ได้รับอย.ไทยอเมริกายุโรปเรียบร้อยค่ะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าเราจะปลอดภัยทุกครั้งที่เข้ารับการรักษานะคะ กระบวนการทำงานของเจ้าเครื่องตัวนี้นะคะ วันนี้ยิงไปค่ะ ด้านบนจะโดนเก็บรายละเอียดหมดเลย ประมาณ 1 สัปดาห์เขาก็จะงอกขึ้นมาปกตินะคะ
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าประมาณ2 สัปดาห์ก็จะหลุด สัปดาห์ที่ 3 เราก็กลับมายิงซ้ำได้เลย
ค่ะ
การหลุดไม่ได้หลุดร่วง 100% ทุกเส้นนะคะ หลุดไปประมาณสัก 10% 15% ที่สำคัญนะคะ ระหว่างทำการรักษาอยู่นะ ห้ามถอน ห้ามโกน ห้ามแว็กเลย พรุ่งนี้งดสเปรย์แอลกอฮอล์1วันนะคะ
ค่ะ
ที่จะทำวันนี้ค่ะ ของเราจะใช้เป็นตัว Long Pulse Nd:YAG ค่ะ ตัวนี้
ค่ะ
ลงลึกถึงชั้นรากโคนขนเลย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้หนูได้ทำฟรี1ครั้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทำฟรี 1 ครั้งเลย
เป็น รักแร้
รักแร้ฟรี 1 ครั้งค่ะ ปกติรายครั้ง 699 บาท
อื
อันนี้ 5 ครั้ง
ม
10 ครั้ง
ค่ะ
ซื้อคอร์สไม่มีวันหมดอายุนะคะใช้ได้ทุกสาขา
ค่ะ ตู้นี้นะคะพี่เขาก็บอกว่าสามารถหยิบทานฟรีได้เลยเราก็ จัดไปเลยค่ะ เยอะ อันนี้นะคะห้องที่เราจะทำการเลเซอร์อันนี้นะคะเครื่องรองเท้า Nd:YAG ราคา 2,500,000 นะคะที่กังนัมคลินิก ท้าให้เราทดลองฟรีนะคะในครั้งแรก อันนี้เริ่มทำ แล้วใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เรารู้สึกแบบจี๊ดๆนิดนึง เสร็จแล้วไม่เจ็บเลย เหมือนมดกัดจี๊ด
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ เสร็จแล้วนะคะไม่เจ็บเลยเหมือนมดกัดจี๊ดจี๊ดจี๊ดแต่ว่าเขามีเครื่องเป่าลมเย็นช่วยนะคะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะกับการเลเซอร์ขนรักแร้ที่กังนัมคลินิกคือ ออกมาปรากฏว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ต้องจ่ายเงินอะไรเลยค่ะฟรีจริงๆสำหรับคนที่ยังไม่เคยลงทะเบียนนะคะถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะคะไม่ว่าจะเป็นหรือว่า Facebook ก็ทักไปลงทะเบียนกับเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ฝ้ายขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ